นอนด้วยกันแล้วจะโมโหกัน เขานอนด้วยกันกอดกันเขาก็จะโมโหกันเดี๋ยวคอยดูนะ แม่ไม่อยู่ก็นอนกอดกันนะลูกนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตีกัน นอนกอดกันดีๆก็ตีกันเนี่ย ตีกันลูก นอนด้วยกันนี่ตีกันนะพี่น้องเนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวรุนแรงเดี๋ยวรุนแรงขึ้นเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรุนแรงเดี๋ยว เดี๋ยวตบตบก่อนค่อยๆเดี๋ยวตีกันรุนแรงเดี๋ยวมีรุนแรง นะ เอาละเอาแล้วค่ะ แกล้งกันละ เอาละแกล้ง
ร่างทรงอ้างว่าแม่ของเด็กบอกอะไรสักอย่างที่ทำให้ต้องพามาอโหสิกรรม แต่เรื่องจะเป็นยังไง ต้องฟังจากปากของแม่เด็กเอง เราทำเท่าที่ทำได้ดูช่วงนั้นหน่อยนะ
มันเปิดเผยไม่ได้นะคะ ต้องรอให้เป็นเรื่องของข้างหลังแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักษาคำพูดสัจจะกับน้องไว้ เพื่อที่ให้น้องมาตรงนี้
อย่าแย่งกันนะอย่าตีกันนะลูกนอนนอนนอน นอนลูกไม่ต้องมองนะแม่นอนไปลูก
เบื้องหลังดีกว่านะคะ อันนี้ไม่ขอพูดดีกว่านะคะ พูดไม่ได้มันพูดไม่ได้จริงๆนะคะ
ขอโทษนะครับเพราะคำพูดของน้องเลยเราเลยต้องมาให้น้องจุดธูปอโหสิกรรมตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ พาน้องมาตรงนี้ก็มาจุดธูปอโหสิกรรมกัน การจุดธูป แล้วการธูปดอกเดียวก็คือการเชิญวิญญาณค่ะให้เขาให้ลูกของเขาอโหสิกรรมให้เขาแล้วให้เขาขอขมาสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะคะถ้าหน้าเกิดได้เกิดมาถ้ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเขาก็คงจะได้เกิดมาเป็นแม่
ตีกันนะลูกนะนอนนะลูกไป
คนรักลูกเสมอแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นไปตามในแบบที่วิบาก
คุณพ่อคุณแม่
ไม่อยากจะให้สังคมประณามน้องหรือว่าว่าน้องใดๆอะไร ก็แล้วแต่นะคะว่าตอนนี้น้องเครียดแล้วก็กดดันมาก คือมันไม่มีใครที่อยากจะให้ลูกเป็นได้หรอกจริงไหมแม่ทุกคนต้องรักลูก
โมโหแล้วตีกันรุนแรงแล้ว
แต่ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมารอฟังความจริงจากน้องอีกทีนึงหลังจากที่เราเจอโฟกัสในเรื่องของตรงนี้ดีกว่า
สวัสดีนะคะเด็กๆ
น้องอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ